ส่งกำลังใจให้นางเอกลื่นล้มหัวฟาดสลบนิ่งในกอง ให้กำลังใจนางเอกยีนเกวลิน หลังเกิดอุบัติเหตุขณะถ่ายทำละครบุหลันมันตราบริเวณน้ำตกชันตาเถนอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี แจ้งกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลเช็คร่างกายด่วนเวลา 18:30 น.วันที่ 11 ตุลาคม หน่วยกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งว่ามีผู้ได้รับเหตุดาราสาวลื่นล้มเหตุเกิดที่บริเวณน้ำตกชันตาเถนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจึงรีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นกองถ่ายทำละครบุหลันมันตราทางช่อง 8 พบนางเอกสาวเกวลินศรีวรรณาหรือยีนดารานักแสดงลื่นล้มนอนนิ่งสอบถามเบื้องต้นทราบว่าขณะมีการถ่ายทำฉากในละครปรากฏว่าดาราสาวเสียหลักลื่นล้มจนนอนนิ่งไปชั่วขณะก่อนที่จะรู้สึกตัวหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา